เขาเรียกว่า Sprint หนึ่งห้าศูนย์ มันตัวถังเดียวกันน่ะรุ่นเดียวกันด้วยแต่มันจะมีจุดแตกต่างกันนิดนึงมาเลยทำให้ราคามันต่างกันอยู่ถึง สามพัน บาท สวัสดีครับพี่ตุ๊กเวสป้าอมรครับก็เข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Scoot-talk กันอีกแล้วนะฮะวันนี้ขออนุญาตทำคลิปเปรียบเทียบกันนิดนึงเพราะว่าสดๆเลยเมื่อเช้านี้นะฮะลูกค้าเข้ามาดูเวสป้า Sprint นี่ฮะ เวสป้า Sprint หนึ่งห้าศูนย์ สีเทาแลมโบเราก็ถามลูกค้าลูกค้ามาจากไหนครับดูมาจากช่อง YouTube เขาก็บอกว่าเนี่ยที่หนูมาดูร้านพี่เนี่ยเพราะว่าร้านพี่ถูกกว่าร้านอื่นตั้ง สามพัน เราก็บอกเฮ้ยมันจะถูกกันได้ยังไงเพราะว่าเวสป้าในบ้านเรานะไม่มี dealer ไหนขายแพงกว่าหรือถูกกว่ากันแน่นอนฮะมันจะเป็นราคามาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศไอ้เราก็เลยถามน้องดูเป็นรุ่นไหนไว้เนี่ยหนูดูเป็นรุ่น Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบก็คือ Sprint หนึ่งห้าศูนย์ สีเทาแลมโบเนี่ยดูรุ่นนี้เลยร้านพี่ขายอยู่แค่หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทบอกใช่เนี่ยร้านอื่นหนูไปดูมาเขาขายอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทไอ้เราก็บอกเอ๊สงสัยแล้วสงสัยลูกค้าไปดูตัว S แน่ๆเลยก็คือตัวขวามือเนี่ยมันเป็นตัว S ชื่อเต็มเขาเลยนะฮะ Sprint S หนึ่งห้าศูนย์ ถ้าเป็นตัวนี้เขาเรียกว่า Sprint หนึ่งห้าศูนย์ มันตัวถังเดียวกันน่ะรุ่นเดียวกันด้วยแต่มันจะมีจุดแตกต่างกันนิดนึงมาเลยทำให้ราคามันต่างกันอยู่ถึง สามพัน บาทก็บอกลูกค้าไปตรงๆบอกไอ้ที่น้องไปดูคิดว่าน้องน่าจะไปดูรุ่นที่เป็นตัว S มากกว่าครับมันเลยราคาแพงกว่าพี่ สามพัน ไอ้ที่น้องเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นตัวธรรมดาไม่ใช่ตัว S ก็เลยจะเทียบกันดูนะครับว่าระหว่างไอ้ตัว S กับตัวไม่ S มันต่างกันตรงไหนมันเลยทำให้ราคามันต่างกันอยู่ถึง สามพัน บาทอันดับแรก ดูฝาแตรนี่นะตัวฝาบังแตรมันเนี่ยลิ้นมันเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว S ตัว S นะมันจะเป็นสีแดงสามบังนี่เลยอันนี้คือตัว S จะเป็นสีแดงแต่ถ้าเกิดตัวธรรมดาไม่ S เนี่ยที่มันถูกกว่า สามพัน บาทเนี่ยมันจะเป็นโครเมียมมันจะเป็นโครเมียมเหมือนรุ่นอื่นๆเขาเลยนะครับอันนี้คือจุดแตกต่างแบบที่เห็นได้ชัดๆก่อนนะเอาแบบมองหน้ารถเข้ามาแล้วรู้เลยเฮ้ยตัวนี้ตัว S ตัวไม่ S จุดที่สองจุดที่สองนะล้อถ้าเป็นตัวธรรมดาล้อแม็กจะเป็นสีดำแต่ตัดขอบเงาการกลึงขอบออกปัดขอบออกให้มันเป็นสีของเนื้อโลหะเลยมันจะเป็นสีเงาๆแบบนี้ถ้าเป็นตัว S มันจะดำทั้งวงเลยนะสีดำทั้งวงเลยและเป็นลายเดียวกันด้วยจะไม่มีการตัดขอบและจะมีสติกเกอร์ S เนี้ยแปะขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้นอันนี้คือจุดแตกต่างที่สองที่เราเห็นนะฮะส่วนจุดแตกต่างที่สามดูด้านข้างรถตัวธรรมดานี่เขาจะเรียบๆเลยเรียบๆเลยนะไม่มีสติกเกอร์แต่ถ้าเกิดเป็นตัว S จะมีสติกเกอร์คาดยาวตั้งแต่ตรงช่วงกลางตัวถังเนี่ยมาถึงตรงปลายไฟเลี้ยวเลยนะครับจะมีสติกเกอร์ตรงนี้หนึ่งชิ้นนะครับและจะมีด้านหน้าด้วยคือตรงนี้นะจะมีข้างหน้าหนึ่งชิ้นแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นอันนี้คือจุดแตกต่างที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับอีกจุดแตกต่างหนึ่งก็คือเบาะนะครับถ้าเบาะตัวธรรมดาไอตัว Sprint หนึ่งห้าศูนย์ธรรมดาเนี่ยนะทอแลมโบเนี่ยเบาะก็จะเป็นหนังเป็นหนังสองชนิดนะฮะใส่เข้าหากันส่วนตัว S เบาะมันจะเป็นออกกึ่งกึ่งผ้ากึ่งกึ่งหนังอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขามันจะต่างกันตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวโลโก้ถ้าเรามาดูตรงบริเวณที่ฝาเก๊ะนะครับบริเวณที่ฝาเก๊ะเนี่ยถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะเขียนว่า หนึ่งห้าศูนย์ เอ บี เอส ธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว S จะมีคำว่า เอส หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์ ด้วย ถ้าเกิดเรามาดูตรงนี้จะเห็นว่าชัดคำว่า เอ บี เอส เนี่ยมันจะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวดูตามภาพประกอบได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดแตกต่างหลักๆ ที่ทำให้ทั้ง สอง รุ่นนี้มีค่าตัวต่างกันอยู่ สามพัน บาทนะครับ เราก็มาลองเทียบดูแล้วกันนะครับว่าไอ้ สามพัน ที่เราจ่ายเพิ่มเนี่ยมันคุ้มค่ากันไหมกับไอ้สิ่งที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะตัวนี้ราคาอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวธรรมดานะ ตัว S ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ที่ร้านเรามีทั้ง สอง ตัวให้ลูกค้าเทียบลูกค้าจะได้ไม่เข้าใจผิดคิดว่าร้านเราขายถูกกว่า ร้านเราไม่ได้ขายถูกกว่าร้านอื่นครับขายเท่ากันกับร้านอื่นเขานั่นแหละแค่ว่าเราอาจจะมีตัวเทียบให้ลูกค้าเห็นชัดเจนเท่านั้นเองลูกค้าจะได้ซื้อไม่ผิดราคานะฮะยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่เวสป้ามอนะฮะเบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หรือไม่ก็เป็นเบอร์ส่วนตัวพี่ตุ๊กเลยก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง หรือใครอยากจะมาชมตัวจริงให้มันเห็นกับตาตัวเองว่ามันต่างกันตรงไหนก็มาที่ร้านได้เลยครับถนนรัชดาภิเษกซอย สี่สิบสอง นะครับยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับขอบคุณครับ